ทฤษฎีความฉลาดโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ มนุษย์เราแบ่งเป็นสี่กลุ่มด้วยกันได้แก่ คนฉลาด คนโง่ คนกระจอก และคนโฉด โดยดูจากวิธีที่เขาทำแล้วสิ่งที่เขาได้รับและคนอื่นได้รับ คนกลุ่มที่หนึ่งก็คือคนฉลาด เขาทำอะไรแล้วเขาได้ประโยชน์ บุคคลรอบข้างและคนอื่นก็ได้รับผลประโยชน์ไปด้วย คนโฉด ทำอะไรแล้วเขาได้รับผลประโยชน์ คนอื่นเสียผลประโยชน์ คนกระจอก เขาทำอะไรแล้วเขาเสียผลประโยชน์ คนอื่นได้ประโยชน์ คนโง่ทำอะไรแล้วเขาเสียผลประโยชน์ คนอื่นก็เสียผลประโยชน์ไปด้วย เราลองดูซิว่าเราเองจะกำหนดสถานะของตัวเองให้อยู่ในคนกลุ่มไหนของสี่ประเภทนี้ ถ้าเราต้องการความสุข ถ้าเราต้องการความยั่งยืน มันแน่นอนเลยครับว่ามีอยู่ข้อเดียวที่คุณจะเลือก และคุณจะปฏิบัติ แล้วคุณจะทำอย่างนั้นอย่างไร เพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมา เพื่อที่จะปรับระดับไปอยู่ในคนกลุ่มที่ท่านต้องการ มันแน่นอนเลยครับว่าท่านจะต้องใช้ความพยายาม ท่านจะต้องใช้ทักษะ และท่านจะต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมาย เพราะว่าบุคคลรอบข้างนะครับ มีความประสงค์ มีความต้องการ หรือมีปัจจัยอะไรต่างๆ ไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน คนที่ทำได้ ที่ทำให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์ และคนอื่นได้รับผลประโยชน์ คนนั้นนะครับ จะนำความผาสุกมาให้กับตัวเอง และชุมชน และบุคคลรอบข้าง จะเป็นที่ยอมรับอย่างมากมาย จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ